ไอจีเดือด ครูก้อยสุดทนขอฟาดแทนเหตุชาวเน็ตขนทัวร์ลงแต้วณฐพรไม่ยั้ง ขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นดราม่าไปซะหมดจริงๆค่ะสำหรับสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์วันก่อนทางรายการสามแซ่บยิงทีเซอร์ที่เจ้าตัวไปร่วมพูดคุยในเรื่องความชอบเต้นก็โดนชาวเน็ตแห่รุมแซะแบบจุกๆไปรอบหนึ่งละ ถัดมาวันนี้ทางรายการปล่อยทีเซอร์ตัวใหม่ออกมาอีกรอบ สาวแต้วก็ไม่วายเจอดราม่าอีกจนได้ เมื่อต้องตอบคำถามพิธีกรอย่างสาวชมพู่อารยาว่าเรียกหนุ่มนายปนัยหวานใจสุดที่เลิฟว่ายังไงเอ่ย ซึ่งสาวแต้วก็ตอบไปว่าก็เรียกนายปนัยนี่แหละ แต่อาจจะมีคำเรียกแทนกันอยู่ว่าบูบูบีบีบ้าง บาบาบา และเท่านั้นแหละรถทัวร์จอดทันทีชาวเน็ตแห่รัวคอมเมนต์ไร้มารยาทกันเพียบ ซึ่งแต่ละอันก็จุกๆทั้งนั้น โดนแล้วโดนอีกอย่างนี้ในส่วนเจ้าตัวนั้นอาจจะปล่อยวางมองผ่านไปได้ แต่สำหรับคนใกล้ชิดบางทีก็คงสุดทนแทน อาจจะเห็นได้จากคอมเมนต์ของครูก้อยครูสอนร้องเพลงชื่อดังคนสนิทของสาวแต้ว ที่เห็นแล้วคงสุดทนจริงๆ เลยขอออกโรงชะกลับชาวเน็ตแทนสาวแต้วซะหน่อยแบบนิ่มๆ มีมารยาทแต่อ่านแล้วจุกบวกสะอึกทุกคำว่า แต้วเป็นคนมีจิตใจดี คุณพ่อคุณแม่อบรมสั่งสอนมาดีไม่เคยก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของใคร จริงจังและทุ่มเทกับการทำงาน งานบุญ งานกุศล ขอให้บอก มีน้ำใจช่วยเหลือเต็มที่ เป็นคนมีมารยาทใส่ใจผู้คนรอบข้าง ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ เป็นคนมองโลกในแง่บวกเข้มแข็งและสตรองมาก ในขณะที่เจ้าตัวนั้นบอกเลยว่าสตรองและ don't care เพราะตอนนี้แต้วมีความสุขมากๆ ไปเที่ยวลันลากับคนที่รักทั้งครอบครัวและหวานใจในทริปตะลุยอ่าวมาหยาจังหวัดภูเก็ต แถมรัวภาพความโรแมนติกลงไอจีเย้ยพวกชอบดราม่าแบบรัวๆ